เมื่ออยากได้พัฒนาเป็นมนุษย์ ดีที่สุดต้องแปลงร่างเหมือนอย่างมา ต้องกาตามางาบนตนจำได้แล้วแปลงกายเป็นเทวี ติดด้วยงาม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ร่างของกูกลายเป็นผู้หญิงสาวชาวมนุษย์เดี๋ยวนี้ โอม พอปิดดูก็รู้ได้ หน้าปุนนายะ สวยไหมปุณด้วยครับ แม่เอ้ยแม่ นี่ตัวก็เรียกว่าเมื่อตัวเขาหูกัน ทีนี้อยากถามว่าผู้ชายชาวมนุษย์ก็ชอบผู้หญิงก็ชอบกันตรงไหน ผู้ชายชาวมนุษย์ที่ชอบผู้หญิงก็ชอบกันตรงน้อย <laughs> ที่ชอบตอนไหนก็ชอบใบหน้า เห็นใบหน้าเห็นใบหน้าแล้วก็ชอบ และนอกจากนั้นนอกจากนั้นก็ตรงนั้น ตรงไหนหน้าอกทำไมคือจะไม่คนก็เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ทีนี้ก็จะต้องห้าคนได้มีทุนเลี้ยงลูกทุ่ง อย่างฉันใช้ได้ไหมเนี่ย ใจได้จนอย่าบีไปนัดแต่เดี๋ยวเล็ดขึ้นบนกูเอ็นเนาะ จนพยายามรักษาอย่าให้ลมหอนจริงเดียวนี่ แล้วทำไมลมหอนไม่ได้ไงเหมือนเมียก้องเมียปุ้ม เมียในพูนอะไร ทำไมอ่ะเมียปุ้ม นายลูกต้องคนหยัดผมยานแก่ตายโอ้ม ให้ยกตุงไม่อ่อนใจพุทธหยัดผม นั่งติ้มเครื่องอยู่ในครัวลูกป้านุ่มไปกินอยู่หน้าบ้าน และเดี๋ยวนี้ไปไหนแล้วเมียนายพูนตายแล้ว ทำไมถึงตายอ่ะ เก้รถเครื่องนุ่มอ้อยก้าวลอรถตายพล โถเอ้ยนายพูน และต่อไปนอกจากหน้ากกก็ชอบกันตรงไหน ทีนี้กูเต็มหน้าไปกระบี่ต่อยัง ชอบตรงไหนนั่น ตรงไหน นั่น ตรงไหนแล้วมึงชี้ให้ถึงเดี๋ยวมึงจีบแต่ไปไหนก็ไปแต่เดี๋ยวกูตุ้งเนี่ยผมได้ไปหาหมอแล้วไปนะ ฉันลาก่อนนะแกดูแลบ้านเมืองฉันได้ดีฉันจะพาผัวมาที่นี่ นะจะไม่ด้วยเออโชคดีนะก็จนโชคดีไงนายพัวโล่โล่นะแต่ตอนนี้ก็พาเมียมาปากป้มนะคนกันหดนี้ตายแล้วอยู่เมืองยักษ์ทำไมผู้หญิงยักษ์ทำไมแกไม่สนใจต้นใจเลยอย่าผมเต่าเต่าบิงหน้าไปจ้า เมื่อมาคิดแล้วคงมีพิษตามตีกา จะประกาศฆ่ามนุษย์ ไม่ว่าอยู่ที่จุดไหน แปลงร่างชัดปากหน้าตัดป่าไพรตัดมาพบ กับนอไทย ตีหาใจอยู่ริมทาง แล้วตัดมาพบกับนอไทย ตีหาใจอยู่ริมทาง นางยักษ์กาฉุน แปลงร่างเป็นผู้หญิงสาวชาวมนุษย์ เพื่อที่จะหาผู้ชายชาวมนุษย์มาเป็นคู่เคียงนอนของเธอ บัดนี้เธอเดินประกาศก้องไปตามกลางเส้นทาง มนุษย์ผู้ไหนที่อยากมีเมีย อยากมีเมียสวยๆก็เชิญทางนี้เถอะค่ะ ใครอยากมีเมียบ้าง เอ๊ะ อ้าว สวัสดีครับคุณ สวัสดีค่ะ โอ้โห หล่อจังเลย ทำไมหล่ออย่างนี้ ก็คงจะเป็นเนื้อคู่ของเรากันมั้ง ที่ได้มาเจอกับเราที่กลางป่าแห่งนี้ คุณเป็นใครมาจากไหนนะ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังกัน พอสุดดีใจมาพบเบา ปีหน้าที่เราไป สุดดีใจมาพบเบาที่เราไป แม่การดาก็มาไกล ไกลส่งสิ อยากจะบอกว่าน้องนุชรักพี่สุดชีวิต มาที่ปีมาเคียงกา กับน้องน้องนางไพรน้องเดินทางมากู พอปีหน้าเป็นจูจิล น้องเดินทางมากูปีหน้าเป็นจูจิล ทุกวันคืนน้องอาละ เพราะหนาวจนแทบจะตักซะ หากตอนนี้ใจเบาพี่เข้าใจ ไรต่อไรน้องมอบกาย พี่ใจได้จิตใจ น้องชื่อกาศูนย์ค่ะ ผมชื่อเดชศักดิ์ครับผมบุญประกอบกับวัด บุญประกอบ แล้วคุณล่ะมารุตาอยู่เถง ใช่ใช่กันหรอกๆกัน เพื่อนก็พลื้อเจอบุญประกอบ เรามารุตาอยู่เถง แล้วคุณจะไปไหนเลยคะ ผมหลงป่าครับ แล้วคุณล่ะ ฉันมาหาผัวค่ะต้อย ทำไมก็พูดกันตรงๆอย่างเงี้ยพี่นุ้ย ปะนั้นวันนี้ก็ต่อใจตรงเป็น ก็ไม่ใจกันแล้วลูกแจ๊ใจลูกแจม คลุกคลิกคลุกคลิกกันเต็มจอดต่อใจตรงดีว่าตัดไปเลย โรตั้งเป็นนะนุ้ย ก็บอกว่าเขามาหาผัว มาหาเคยอะครับ ผัวเติดรุ่นเนอะ ไม่หรอก ฉันอยากที่จะมีผัวสักคนโอ้คุณมาหาแควนอย่างนั้นล่ะใช่ แกอยากเป็นผัวฉันบ้าง โอ้ โอ้มือลง นอดนี่ไม่จำก้าวกันกับขีมมึงอ่ะ มาแหน่ไม่กูหาใจปั่นเปลือนอด ของกูขีมแจเหลือนนี่ กูตื้อว่าเหลือนจนลงนะปอด คุณเป็นใครนะผมคือคว้าชัยเดชศักดิ์ครับ แล้วคุณมาที่นี่ทำไมพวกผมหลงป่าอยากที่จะเดินทางไปยังนครเทพสิงหน ดีแล้ว คุณคะทำไม คุณเป็นผัวฉันแต่และฉันจะไปส่งที่นครเทพสิงหนเออไม่หรอกครับตอนนี้ผมยังไม่อยากที่จะมีเมีย ฉลาดทิศไปแล้วหนึ่งตำแหน่ง ท่านประธานครับ ท่านประธาน หยัดเหมือนกับประธานประธานกูเก๊กตายแต่ เห็นเด็กไม่ได้แต่นี่เอาเลยเฉยมันกูชอบนะ พี่น้อย ผู้หญิงคนนี้เขาจะ ผมรู้แล้วกับว่าก้อยเอาปัวทีนี้ตัวเดี๋ยวใจผมจัดการเองพี่หนูน้อยเออเดี๋ยวผมคุยเองผมเคลียร์เอง แต่ถึงอยากจีมันแกวนกวนออกให้มันได้คนนะ เออ ชื่ออะไรนะคะหนูน้อยครับ แล้วคุณจะไปไหนนะไปบอกกุ้งครับอ๋อ พูดไทยก็ได้ฉันฟังเข้าใจอ๋อฟังเข้าใจนะคือเปียนี้ไปบอกกุ้ง อ๋อยุ่งนี่กับวังนี้เตรียมยังบอกกุ้งนี่ขึ้นมาแล้วจะป่วยตาย ยุ่งแล้วไปทำทำไมกันไม่ทำเต่าแกอีกออกฮะอ๋อ ผมตกลงโลกจ้างโง่กันแล้ว ยุ่งไอ้ตายโอ้ คนนี้ฉันเคยเห็นที่ไหนอะ ที่ไหนครับ ในในหนังเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องไรกับนายตรองบอกนะที่ อ๋อเรื่องบนรักลูกทุ่งอ๋อไอ้คราวกับไม่ ที่ไอ้คราวเกียร์อ๋อรอกันนั้น ชาติเปรตถอยว่ากูควายแล้ว ฮ่าฮ่า กูได้ต่อได้ น้อง ทำไมอ่ะ นี่น้องไอ้หมาพวกเขาคุยอะไรกันไปหน่อยไม่รู้เปรตแรมเหลา ใช่ฉันมาหาผัวค่ะถ้าน้องอยากได้ผัวนะกว่าใจน้องกวาดเรานะ คนอื่นยังไม่แล้วยังเป็น พี่เป็นใครอ่ะพี่คือกว่าใจเดชที่นวล เป็นคว้าชัยด้วยครับเป็นคว้าแควกับคว้าใจเดชรัก แล้วทำไมคว้าชัยเดชศักผิวขาวเดชสีนวลผิวดำล่ะพอดีว่างนี้ <laughs> ไม่ว่าประทูตคนละจะตั้นเทกัน ทำไม ครับกว่าใจเดชรักประทูตในราชวังแล้วคุณล่ะประทูตในตุงประยังหมอต้อย ทำไมจะได้แม่ออกทึกตรงกรามหรือไม่เตะตำปลือ โถ่เอ้ย ถ้าอยากที่จะให้มีผัวนี่ก็จัดการเลยจัดการเลยกวาดเลยดีนะเดี๋ยวฉันกอดก็เลยกวาดเลยกอดเลยเฮ้ยทำไมทำไมคุณหยัดแม่ที่นวลที่รังมึงอย่าไปเอาจอมเน่าบ้านกู แต่จอยจ่าดูบาท นั่นบอกกูจีบกว่าป้ามึงโยนไหนๆกับคนอื่นหน่อยแล้วจาดปี้ แต่ว่าจะหน้ามันมึงนี่เอาผู้หญิงคนนี้มามีตังไหม แต่จอยจับเลยดีว่า ไปจับเลยเออ จับเลยเออเดี๋ยวมันต้องกวาดกันเออไปเลยให้เราไปได้โปรแต่แต่แรกครับพ่อชวนเถงกันว่านั้น เถงจอยไปเลยพวกนู้นกวาดกันว่าอ้า พี่ระดับกูไปแต่แล่เด็กวัดก็ไม่ใช่เรื่องอะไร ระดับกูไอ้เต่งกูจบระดับนักธรรมเอก ช่วงไปจับแล่เด็กวัดก็ไม่ใช่เรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าจูเปรตจูพี่จูไปแต่จูนะ คนเราไอ้นู่นเอิมต้องรู้มั่งอายุเท่าได้แล้ว นี่กูการศึกษาก็พอสมควร เรียนต่างพระก็จับได้เป็น เจ้าอาวาสไปเหมือน แล้วกูระดับจบนักธรรมเอกไปเจ้าจับแล่เด็กวัดก็ไม่ใช่เรื่อง พ่อที่ไอ้นุ่ยไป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  หมดช่วยเปรตก็ไปเปรตแต่จูถ้ากูไม่สนใจแล้วกูไปแต่กู เหตุหม่อมกันเราไป ไปจับแล้วแต่เรามากันนั้นไปไม่ไปกันแล้ว ปล่อยผมนะคุณนะทำไมทำอย่างนี้ไม่ปล่อยปล่อยผมสิ ทำไมผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้โอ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 ้ โอ้ร้อยนู่นก็แล้วโอ้โอ้เจ้าอันแกเปลือยแล้วโอ้โอ้แกป้ากว่าเจ้าโอ้โอ้โอ้อย่าผมโอ้โอ้โอ้เขากลิ้งแล้วอย่าผมกลิ้งกูกลิ้งโอ้แล้วในป้ากูเตียนออมได้เหลือง โอ้ นู่นนู่นมาดิมาดิมาดิ เออนู่นใจนู่นนักทำเอกแกเปลือยเจ้ากลิ้งอยู่แล้ว ทำไปแล้วว่าไม่กับผม ตั้งแรกตรงนี้ ทำอะไรคุณ ทำอะไรฮะ เออก็ ห้าบุกกับทำอะไรก็บุกทำดำปลาครับโอ้โห ห้าบุกทำดำปลาแล้ว แกเข้าไปนั่งทำอะไรอยู่ในนั้นเออขี้กับ ทำอะไรนะคือคือลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เออเนี่ย แบบว่าหนังลุกอยู่นี่อ่ะ ลุกขึ้นมาย่าเลยกับ แกจะต้องมีความผิด นับหนึ่งถึงสามถ้าแกไม่ลุกแกเจ็บตัวแน่หนึ่งสองสามเอออุ้ยบ้า ผมบอกเลยว่าอย่าลุกอย่าลุกอย่ามาแกล้งกู จัด กลับมานี้ ชาติเปรตนักทำเอกกว่าแกเปลือยแล้วกลิ้ง ไม่เคยเห็นเจคนเปรตเมื่อถึง ดาโรแกตายอุ้งอะไรมันอุบาทเอง แกเป็นใครแล้วเตือนคอยฉันชื่อว่าดวงมารเป็นลูกของยักษ์มยราบ แล้วเตือนมาใจแกเนี่ย ฉันมาต้องการที่จะตามหาคว้าชายเดชศักดิ์ เพื่อที่จะช่วยเหลือเพราะพ่อของฉันน่ะ กำลังติดตามฆ่าคว้าชายเดชศักดิ์แต่ฉันไม่รู้จักที่คว้าชายเดชศักดิ์ ฉันยังไม่เคยรู้จักเลย แล้วนี่นี่คว้าชายยืนอยู่นี่ หอนี้เหรออันเลย ในพ่อบอกว่ารูปหล่อแล้วทำไมผิวดำอย่างนี้ พอดีว่างนี้กลางแรมกัน ทำไมอ่ะเดือนเบิดแล้วผิวดำเห็นไหมเหมือนจิงจอกจ้ะนะ คุณคือคว้าใจเดชศักดิ์กับ คุณไอ้ป้าผมนี่ใช่ฉันจะพาคุณหนี แต่หน้าตาอย่างนี้ฉันคงพาหนีไม่ลงหรอก คุณคือควาอ่ะ อ้าว แล้วผู้ชายคนนั้นใครน้อยครับ เนี่ยกับควาใจเดชรักโน้นแล้วใครอ่ะคือเอ่อเนี่ยกับมันแต่ผมมัน <laughs> ไม่ใช่ครับ ทำไมเท่งคือผมคือทำไมคราวหลังอย่าบอกอย่างนั้นดิเออผมพิษไปแล้วครับ เอ่อกว่าใจคงจะง่ายกับไปไม่เป็นไรแต่คราวหลังเท่งอย่าทำอย่างนั้นนะมันน่าเกลียดครับคือแบบว่ามัน มัน มันกันไงคือผม ผมอาจนี่ คราวหลังไม่เอานะเท่งนะกับ แล้วก็ผมก็ร้องกว่าใจสักนิดขอร้องอะไรอย่าบอกให้นู่นหน่วยกายที่นวลรู้ ว่าผมพิษอะไร ผักบอกกูแลทางจองเจ็ดเจลแล้วไปเท่งทางโน้นกลับ ไปนู่นหน่อยไปแต่ไอ้กลิงว่าเรา คุณเป็นใครเหรอครับ ฉันชื่อดวงมารเป็นลูกของยักษ์มยราบ แล้วคุณมาทำไมอ่ะ ฉันต้องการที่จะมาช่วยเหลือคว้าชัยเดชศักดิ์ ผมนี่แหละคือคว้าชัยเดชศักดิ์ นี่คือคว้าชัยเดชศักดิ์ใช่พอดีเลย ฉันจะช่วยเหลือคุณเพราะตอนนี้พ่อของฉันติดตามฆ่าคุณพี่ชายของฉันไม่ต้องการที่จะให้พี่ ไม่ต้องการที่จะให้คุณเดชศักดิ์เนี่ยต้องสิ้นชีวิตเพราะการกระทำของพ่อฉันอยากที่จะพาคุณ หนีเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัย <laughs> ฉันไม่ยอมให้ไปหรอก ทำไมเนี่ย เพราะผู้ชายคนนี้คือผัวของฉันโทคุณ คุณอย่ามาพูดอย่างนี้เดี๋ยว ผมไม่ได้เป็นผัวของคุณ คุณพาความเป็นเมียมายัดเยียดให้กับผมต่างหาก แต่ฉันมีสิทธิ์ที่จะเป็นเมียคุณแล้วเพราะฉันจะต้องท้องกับคุณอย่างแน่นอนในเมื่อฉันเสียความสาวให้กับคุณแล้ว ค่อยเล่านุ่น น้องเจือเกี้ยวนี่ จ่าน้ำเออ ห้ามปนี้ถ้าได้กับมึงมึงทำเปลือที่นน กูแก้เปลือยแล้วคลิง ไอ้นู่นหน่อยใช่ ชูมานี่นานเลยไหม มานานเลย แล้วตึงชู ใช่ ถ้ากูก็รองอะไรสักสิ่งได้ไหม ก็รองอะไร ก็รองว่าอย่าเล่นคำว่ากลิ้ง ใช่กูไม่จบ โป้กูแลกลิ้งอ๋อล่าในกลิ้งกันแล้ว ถ้าแกเปลือยอย่าบ้านหลวงเหล่าแต่ มึงไม่จบกันตั้งปีนั้นไม่ต้องก็ไม่ต้องเล่นนะกูก็รองกันได้ ไอ้ที่รังกูได้รู้แล้ว ว่าคำว่ากลิ้งไม่ต้องเล่นถ้าแกเปลือยแล้วกลิ้งพ่อเหล่าแต่ที่รถ ย้อนในพวกนี้รบกันว่าเราตัวจะใจ นะกูย้อนตัวนี้มึงย้อนตัวกูย้อนตัวนู้นมึงย้อนตัวนี้ นะตกลง น้องค่ะ ผู้หญิงคนนี้มาจริงพวกน้อง แต่ใจน้องไม่ด่ากัน
ก็น้องด่าคนไม่เป็นน่ะ
ด่าไม่เป็นต่อเจ้าปีเท่าไหร่
ตกลงน้องว่าตามใช่ไหม
เออน้องว่าตามนะ
ค่ะ
เอาใจน้อยของกูยุ่งเจียกว่าติดแล้ว แทงจอยได้มึงกลิ้งเออยังไปแต่นี้มามึงอยาก น้อง ผู้หญิงคนนี้
ไม่
ไม่ใช่พวกมันมันต้องเท้าในงาน
แล้วน้องด่าไม่เป็น
ด่าไม่เป็นเปก็ได้แต่เดี๋ยว
นี่นะ
เออตกลงเอาแต่ของกูก็จัดการแล้ว แล้วหัวจนทั้งคู่ก็ลงโทษน้องแล้ว นอตัวสีเขียวคือของนายหนุ่ย แห่งบ้านตุ้งคลิงอยากแหม ตัวเทระวันคือของนายเทนวลแห่งบ้านบางแค่เปลือยในหมู่บ้าน ว่าตามนะน้องค่ะผู้หญิงอะไรหน้าด้านผู้หญิงอะไรหน้าด้านมาแย่งผัวชาวบ้านมาแย่งผัวชาวบ้านผู้ชายอื่นไม่มีแล้วเหรอผู้ชายอื่นไม่มีแล้วเหรอที่ต้องมาแย่งผัวกูอีหน้าด้านคนอะไรผู้ชายทั้งโลกทำไมต้องมาแย่งผัวกูอ๋อหนุ่มฉันว่ากูแล้ว หน้าด้านที่สุดหน้าด้านที่สุดด้านไม่มี